เทคนิคเคล็ดลับมีได้เป็นได้ทำได้เหมือนกับคนอื่นๆที่เราเห็นเขารวยเขาสวยเขาหล่อเขาหุ่นดีเขามีบ้านเขามีรถเขามีธุรกิจเขามีเงินทองเขามีครอบครัวที่อบอุ่นและน่ารักมีเทคนิคเคล็ดลับดีๆนะคะให้เอาไปใช้นะคะไม่ว่าเราจะเห็นสิ่งไหนก็ตามที่ปรากฏขึ้นมีอยู่ในโลกของเราสายตาสองคู่นี้สายตาคู่นี้ของเราที่มองเห็นนะคะแล้วเราปรารถนาเราอยากได้อยากมีอยากเป็น เราอย่าใช้อารมณ์ความรู้สึกอิจฉาให้มีขึ้นเกิดขึ้นในชีวิตเราแต่เราจงเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกอิจฉานั้นให้เป็นอารมณ์ความรู้สึกชื่นชมยินดีและปรารถนาที่จะเป็นเฉกเช่นเดียวกันกับเขาหรือเรียกอีกอย่างว่าสวมการเป็นเรากลายเป็นเขาไปเรียบร้อยแล้วและสิ่งเหล่านั้นก็จะเกิดขึ้นในชีวิตจริงของเราไม่ว่าจะเป็นบ้านรถเงินทองทรัพย์สมบัติ ครอบครัวสิ่งต่างๆเพราะเราเห็น เรารู้จักเราสัมผัสได้ นั่นก็แปลว่าเราเป็นได้เรามีได้เฉกเช่นเดียวกันค่ะ